ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ศิลปินมักม่วนมาเจอบ้านสวยอีกแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจอของสวยๆงามๆบ่ได้ครับ คืนฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ทันที กับฟ้าวนำมาเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วครับ อันนี้บ้านหลังนี้เนาะครับเนาะ ติดกับถนนใหญ่เลยครับ เป็นบ้านสร้างใหม่สร้างบ่ทันได้แล้ว บ่ทันแล้วก็เกือบแล้วล่ะครับ บ่ทันได้ขึ้นบ้านใหม่อยู่ เจ้าของบ้านผมบ่อยู่บ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ <laughs> โอ้ยนึกว่าบ่อยู่นะครับ <laughs> โอ้ยเห็นบ้านสวยๆก็อยากลวงเลยล่ะครับผม
เดี๋ยวเล็กดักเนี่ยเฮ็ดมันติดเอง
อันนี้ครับ
เล็กดักเฮ็ดเอง
โอ้แล้วเฮ็ดเองเลยบ่ครับ
ครับแล้วก็ดูแลให้แน่
คุ้มเองคุ้ม คุ้มการก่อสร้างเองนะครับเนาะ
จ้า
บ้านนี้ก็ยังโล่งอยู่ครับ เพราะว่าท่านได้ขึ้นบ้านใหม่
ยังเดือนหน้าโควิดก็เลย
ครับ หน้าบ้านเป็น
สร้างแน่
เป็นห้องกว้างเลยครับ
เออ
อันนี้คือซีเมนห้องนอนเนาะครับเนาะ
ผมขอถ่ายลงยูทูบเลยเด้อ
อ่า โอ้ห้องนอนบนตัวนี้ครับ
ในห้องนอน สี่
ครับ
สี่คูณห้า
สี่คูณห้าโอ้บักกว้างครับเนาะ
จ้ะ เน่นกว้างแม่นของนี่มาท่านได้หรอกเพราะเดี๋ยวเขาได้เข้าบ้าน
<laughs> ครับ ครับ
แต่ให้ให้คุณลุงมาทายเนาะ
อ่ะครับ อากาศเย็นสบาย
เอาเลย
<laughs> เอาอากาศธรรมชาติก็เย็นอยู่แล้วนะครับเนาะติดแอร์เข้าไปอีกวันนี้ สุดยอด
เหลือเล็ก
ไปทางหลังเลยนะครับเนาะ
เหลือเล็กดัก ติดพัดลมเองยังเอง
นะครับ ก็มีของบางส่วนที่ว่าใหญ่เข้ามาแล้วนะครับเนาะ นิดๆหน่อยๆเตรียมขึ้นบ้านใหม่เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ อันนี้เป็นห้องครัวเนาะครับเนาะ
ของขั้วขั้วน้อยขั้วเบา
เป็น โอ้บ่หน่อยเด้อครับนี่
อ่า
ห้องใหญ่เติบอยู่
เนี่ยอะไรอ่ะ
ก่อนสิออก นอก
ตอนนี้
หลังบ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเบิ่ง
เหรอ
โอ้
ได้ได้
เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับเนาะ
ตื่นติดน้ำอุ่นบ่ทันใจสาย
ครับ เครื่องติดน้ำอุ่น
เฮ็ดเอง
อาบน้ำมันก็เย็นอยู่แหละนะครับเนาะเย็นบ่พอเอาพัดลมอีก <laughs> นี่เอาหน้าตัวใหญ่
เห็น
อาบน้ำได้นี่แหละเนาะครับเนาะ
เห็นปั๊มปตทมันเห็นเข้าไปยังเลยมาตรฐานเลย
ตามนี้แหละครับ ครับ หรูหรา
ดู
อ่า ไปเบิ่งด้านหลังนิดนึงเนาะครับเนาะ
ด้านหลังก็มี
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่เนื้อที่เกือบไร่แล้วครับ
อ่าแต่ว่า
เฉพาะตัวบ้านเลยออกไปอีกนี่เป็นทงหน้านี่ครับ
อ่าไล่ไล่หนึ่งงาน
อ่า เลยบุญละเลยต้นไม้ใหญ่ไปบุญละครับ ครับ
นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำแขกเพิ่นมาเพิ่นมา
นี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
หรูหราคือกันนะครับนี่
เฮ็ดให้มาตรฐานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกัน อันนี้ไว้ทาต้อนรับแขก
เวลาเพิ่นมาซื้อของซื้อหยังก็
โอ้สิขายของบอกครับ
เลือกได้แม่น
โอ้สิขายของนำครับครับเหมาะแล้วครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ติด ถนนใหญ่นะครับเนาะรถแล่นผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะ อุ้ยสุดโก เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนน้ำเพิ่นเนาะครับ พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ มีของดีๆ สวยๆ งามๆ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แค่นี้แหละครับคุณน่ะรถมันก็แล่นเสียง รถนะครับเนาะครับสวัสดีครับ